ไปปูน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 ไป พี่มันชอบตรงที่มันเนี่ย มันมันจะดื้อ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 นะ
เออ ใช่ใช่
เออดีแล้ว เฮ้ย food truck food truck รถที่ขายอาหารไปด้วย ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
โอ้ พี่เยอะด้วยกัน
เออโยนไว้ พี่นนท์ไปแล้วนะคะ
เตะไปเลย
พี่นนท์ไปก่อนนะคะ นี่ เออ
นี่นี่นั่นเออทัน
เฮ้ยได้อยู่ มันจะมีเนื้อแล้วก็มีผักเขียวผักแดงมาส่งเปล่าๆก่อนอันหนึ่ง ผักเขียวผักแดงอันหนึ่ง อุ้ยหล่น ไม่มีใครเห็นเมื่อกี้ไม่มีอะไร
เตะไป
เนื้อก่อนแล้วก็ผักเขียว ส่งโอเคแล้วก็ผักเขียวอีกนั่นมีปะ
นี่นี่
เอามาผักเขียวมาเออ
เออทันทัน
แล้วก็เขียวแดง อะไร
เขียวหล่นในนั้นก็เลย
หล่นนะ ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเห็นนั่น ผักเขียว แล้วก็ผักแดง
อืม เอาเนื้อเยอะแล้วนี่นะ
เออ เอาผักมา โอ้มันงงอะเนาะเพราะมันอยู่ไกลด้วยแหละพี่เราไม่เห็น เนี่ยมันมันมันไกลไงเรานั่งทางซ้ายมันก็จะแบบเออ แต่ก็นั่นแหละครับ
สลับไหม
อะไรนะ
สลับไหม
ไม่สลับอะ ได้หมดอะ เรามันเป็นกุ๊กฝีมือดีเว้ยเอาผักเขียวมาเยอะๆนั่น
ยังไม่โดน เมารถแล้วเนี่ย
เออเมา เออเมาจริงนะ
เมา เมารถเข็น
เออนั่งรถตัวเองแล้วเมา ถุย <laughs> อันนี้อะไรวะ เอาส่งธรรมดาก่อนเอาไปเลย
อันเปล่าๆมีสองอันแล้วก็มีอันมีผักอันหนึ่ง
อันผักอันหนึ่ง
นี่ก็ผักอีกอันหนึ่ง
ผักอีกอันหนึ่งใช่ไหม
อืมเปล่าๆอันหนึ่งผักอันหนึ่ง
เปล่าๆยังไม่มีส่งก่อนส่งอันนี้ไปก่อนนะครับ
อันนี้เอาครบเลย
เอ้ยกระทะจะหล่นอุ้ยอุ้ยเนื้อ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  เออเออ ผักอันหนึ่งเนื้ออันหนึ่งนะ
อืมเฮ้ยผักกับมะเขือเทศเออ
ผักผักครบอันหนึ่งผักครบอันหนึ่ง
อู้ถังน้ำผึ้ง
ขนมปัง ผักอันนี้ครบ
ครบสองอัน
ครบสองอัน เดี๋ยวนะ โอ้ยมืนเว้ย ไอ้ผักอันนึงนี่ไอ้ขนมปังอันเดียวนี่ยังไม่ได้ส่งเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งอันนึงให้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวมีผัก
เดี๋ยวเขางอนเขาอุตส่าห์ออเดอร์ไว้
ผักเขียวด้วยเอ้ย
ตั้งนานแล้ว
มีครบอันหนึงเขียวอันหนึง
ครบอันนึง ต่อไปเขียวอันนึงนะ
อืมแล้วก็เปล่าๆอันหนึง
เออ ชึบชึบชึบเอาเนื้อเปล่ามา เนื้อหมด
อืม
แล้วก็ผักผักสองแบบเออแตง
ทำกันนะ
ผักสองแบบ
โอ้ยทัน
โอ้ยังได้อยู่
<laughs> สละชีพเลย
สละชีพเพื่อมวลมนุษยชาติที่กำลังหิวโหย โอ้ยเวียนหัวจริงๆว่ะ มันไกลอ่ะไกลมากเลยเนี่ย
สลับไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ อันนี้ เฮ้ยเพลงมันเร็วละตึ๊ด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 ละ
มาเวลาจะหมดแล้วมาช่วยแล้ว
มาช่วยกันไว้ขนมปังได้แล้วได้แล้ว เสิร์ฟจ้า
จะหล่นจะหล่น
ตึ๊ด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 เอาขนมปังลงเออ
น่าจะทันแค่เนี้ยแหละ เนี่ยรอเนี่ย รอสุกเนี่ย
เฮ้ยเอาผักด้วยจะได้ได้เงินเยอะ
รอสุกอ่ะ มีเดียวเดียวอันนึงใช่ไหม
ๆไม่รอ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 ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
มันต้องหยิบกระทะไปใส่ผักนั่นสิเหรอ
ห้าไม่ต้องไม่ต้องพี่เอานี้ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มันต้องหยิบกระทะมาใส่
สอง หนึ่ง อุ๊บจู ลืมไป ถ้าเกิดมันเป็นมันเป็นอันอื่นอ่ะมันจะหยิบได้เลยไอไอซุปอ่ะ
เออ ใช่
ไม่ได้นี่หว่า เพราะถ้าเรามีของหลายอย่างผสมแล้วอ่ะมันต้องเอาจากภาชนะไปเอ้ยเอาจากไอตัวที่ปรุงอ่ะ ลืมไป เอาใหม่นะครัชคิดว่าอะไรพี่นุ้ว่าเห็ด นั่นไงเห็ดจริงด้วย นี่ไงเก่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 งคนเก่ง
หม้อมาด้วยหม้อมาหม้อมาหม้อหม้อ
คนเก่ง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  เออ ภัตตาคารเราดีนะครับ สามดาวคุณภาพ เห็ดอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ มะเขือเทศ
ใช่ปะ เห็ดก่อน
เห็ดอันเดิมค่ะคุณค่ะ
เอาเหรอเออโทษโทษเราทำไว้ก่อน ไม่สนนะ หนู มีหนูมานี่นะแย่งแย่งแย่ง
อุ๊
เฮ้ยนี่ไงมีเห็ดจริงๆด้วยเนน
อืม
มีเห็ดจริงๆด้วยเนน ชวบชวบชวบ โทษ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  เอา เอานี่ไปเอามะเขือมาอีกเออชวบ นี่แน่
ด้วยความหมั่นไส้
<laughs> เอามะเขือหมดแล้วต่อไปหอม หอมนี่หยิบได้สองฝั่ง
อืม
แต่เดี๋ยวหนูมันก็มานั่นไง
อืมหม้อมันรอ
นี่แน่แย่งแย่งแย่ง ต้องใส่หม้อไว้หนูมันหยิบไม่ได้มันหนักไปมันหนักไป เออ
เกือบ
ให้มันหยิบไป
อะไรเนี่ย
อะไรเห็ด
เห็ด
หนูเยอะเว้ย นี่แน่ แล้วก็หอม
อืม หม้อมารับกัน
เออ
อ๋อ
เฮ้ย นี่แน่ เออ นี่มันต้องอย่างนี้ครับคนเทพหอมอีกแล้วเหรอ
อืม หอมอีกอันหนึ่งแล้วก็เห็ด
เออนั่นหยิบนั่นหยิบหอมมา ไม่ใช่หยิบเห็ด
วางทับอยู่
โอ้ยดูคนเราเว้ย นี่
หนูสิไม่ใช่คน อี
คุณนั่นแหละ
เหรอ
โอ้เออไม่เป็นไรหยิบใหม่ก็ได้ปะ มีอะไรบ้างนะ หอมเห็ด
หอมเห็ดมะเขือเทศ
เอาเห็ด เห็ดยังไม่ได้ฮะเห็ดโดนแย่งหมด ช่วยช่วยช่วย มันน่าจะมาเอาอันนี้มันน่าจะมาเอาอันนี้แย่งไป
ปีเตะไป อุ้ย
ได้ปะ
เกือบไม่ยังยัง
เออ
เฮ้ย ออเดอร์เต็มไปหมด <laughs> มันจะเตะหนูอะ
เออ หอม หอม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  หอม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  โอ้ย ตบหนูให้ด้วย <laughs> เฮ้ย เอ้ยเกือบ โอ้ยสามสิบวิ
เหลือเลยเนี่ยมะเขือเทศ
เอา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 มะเขือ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 
เหลือทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย เออ
หยิบมาเยอะเลย <laughs>
โอ้ยสิบวิ
โอ้ย
ได้แล้วแหละ
เอออะไร
ลองดูดิ
เดี๋ยวไปหยิบไอ้นี่ดิถังดับเพลิงนั้นไปหยิบถังดับเพลิงเพื่อนหยิบเองไปหยิบถังดับเพลิงนะแล้วกดสี่เหลี่ยมค้างไว้แล้วหมุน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 
เอาไป
<laughs> มันจะสไปรัล
<laughs>
มันจะหมุนติ้วติ้ว เฮ้ยผ่านว่ะ เฮ้ยสบายนะคนเรานะ
อืม
เออสองขีดสาม เราเห็นสายพาน
อืม
เรารู้ว่ารอบนี้ต้องเป็นชาบูแน่
อืม
ๆชาบูไป ชาบูมันต้องเสิร์ฟเป็นประเภทใช่ไหม
มันสลับสลับกันไม่ใช่เหรอ
อะไร
เออมันวางจานสลับสลับให้มันครบครบอ่ะ
อ่าโอเคอ่าวางสลับสลับให้มันครบครบ
<laughs> วางไงก็วางเถอะ
<laughs> ไอ้ขนมปังที่ส่งแวร์ส่งผิดนะ <laughs> มันไม่ต้องก็ได้ไง เพราะมันลงตรงนี้ได้เลย
อืม
พี่นนท์เอาไอ้ถังดับเพลิงไปเลยนะเพราะว่าพี่นนท์มั่นใจว่าเราไม่พลาด
อืม
เฮ้ยไปแล้วนั่น
มาแล้วกระทะ
เออนั่นแหละไอ้ขนมปังอ่ะ เออเอาไปเสิร์ฟไป
เออเฮ้ยไม่มีที่ กระทะกลับไปไป
เสิร์ฟได้เลยนะเนี่ยอันนั้นอ่ะอันเดียวๆอ่ะ
อืม
เออพลาดจริงว่ะ
โอเค ไม่ทันได้ดู
โอ้ย พลาดจริง
เอ้า
ๆอะไรโอ้ยหยิบผิด
เห็นไหมล่ะ
ฮะ
เห็นไหม
<laughs>
จะส่งอะ ไปอยู่บนสายพานเฉยเลย เนื้อมาอีก
เออเดี๋ยวเดี๋ยว มะเขือก็ต้องปะ
อืม ตอนนี้ขาดเนื้อดิบ เอ้ยขาดเนื้อเดี๋ยวขอสับ
เออ เอาจานมาด้วยนะ เอาจานไปก่อนก็ได้
ไม่มีแล้วเนี่ย
อันนั้นพี่นนท์ส่งไป
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เอ้า
ไม่ คุณก็เอาอันนั้นไปสิคุณหยิบอันนั้นออก
ก็ไม่ทันแล้วเออเดี๋ยวเรามากัน
แล้วเอาจานไปใหม่
ขาดเนื้อดิบมาสับ
อืม จานเน่ามาด้วยมีอ๋อไม่มีมีละ เนื้อดิบช่างมันก่อนมีเยอะ ตอนนี้
งั้นตอนนี้ขาดเนื้อสุก
<laughs> มันไม่อ๋อ
ของกองกันอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะเนื้อสุก อันนี้ก็เนื้อสุก อืม ขนมปัง เดี๋ยวนะ ขนมปังเนื้อดิบ จาน โอเคเอานี่ไป
ไม่มีจานเปล่า
เดี๋ยวดิ จานเปล่าอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
เออมันมันครบหมดแล้วเหลือจานเปล่าอันหนึ่ง <laughs> ทำมีท่าไหนเนอะ
นั่นน่ะดิ งงเหมือนกัน
ขัดเดี๋ยวเดี๋ยวส่งจานเออนี่นะจานแล้วละได้แล้ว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 เมื่อกี้มันไม่เห็นมันอยู่ใน
จานเปล่าอยู่ข้างบนนั่นเห็นไหมล่ะ
มุมไม่เห็น นี่ ทิปเรือ
เออ
แป๊บเดียวของเกลี้ยงเลย
เสิร์ฟไปไม่มีจานแล้วอ่ะ
รออยู่อ่ะมันเสิร์ฟรัวเลยมันเรื่องรอ
เราเสิร์ฟ นั่นเด็ ทันไหมไม่ทันเนาะ
รอย่างอะเนาะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่มันมีมันมีเสร็จแล้วอันนึงอ่ะใส่ผัก
ไม่แน่อันนั้นอ่ะ ก็เอามาสิ
ไม่ใช่มันต้องรอจานไง
<laughs> ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน แต่ก็ได้อยู่
เออ